อันนี้เป็นสตรอเบอรี่อีกพันหนึ่งนะคะของป้า ที่ว่าดอกเขาจะเป็นสีชมพูสวยนะคะ เนี่ยดอกสีชมพูแล้วเขาก็จะออกลูกตลอดปีไปจนถึงหนาวค่ะ ก็จะแปลกไปกว่า พันธุ์อื่นทั่วไปนะคะ พันธุ์อื่นทั่วไปก็เดือนเดียวเขาก็จบแล้วการออกลูก แต่อันนี้จะมีตลอดค่ะ พอให้ได้เก็บกินเล่นๆไปตลอดปีค่ะ เดี๋ยวป้าเก็บไว้ให้ลุงก่อนค่ะ ป้าต้องเก็บก่อนนะคะ เก็บก่อนที่ ที่นกจะเจอนะคะ เนี่ยเอาไว้ให้ลุงก่อน วางไว้ตรงนี้เลย ถ้านกเจอแล้วก็เขาจะเก็บกินหมดนะคะ เพราะว่านกเขาก็หาอยู่ นกก็หากินผลไม้ ซึ่งผลไม้มีให้นกกินเยอะมากนะคะ เมือง ทางแถบหนาว แต่ว่าเขาก็ยังชอบที่จะกิน ของที่เราหวงแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งมันจะไม่มีละช่วงฤดูนี้นะคะ เนี่ยป้าได้ละไว้ให้ลุง ไว้ให้ ลุงสามีป้านะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะ ลุงเฮมาเดี๋ยวก็เอาไปล้างให้ลุงเฮค่ะ ตะกี้เนี่ยป้าเก็บ ตัดต้นขึ้นช่าย ออกนะคะ ตัดให้มัน ให้เขางามนะคะ มา จะได้งาม เดี๋ยวป้าพาไปดู อ๋อ อันนี้เป็น ดอกอ่า ลาเวนเดอร์แห้งที่ป้าเก็บเอาไว้น่ะนะคะ ป้าจะเอาไว้เอาเมล็ดมันเป็นพันธุ์ค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็มีค่ะ สตรอเบอรี่ที่เมื่อกี้เนี่ยค่ะ เนี่ยป้าจะปลูกให้เขาอยู่อย่างนี้ละค่ะ เขาจะยาวลงมา อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่แปลก แปลกนะคะ ดอกสีชมพู แล้วก็เขาจะเป็นเถาเลื้อย สตรอเบอรี่เนี่ย จะมีเถาเลื้อยแบบนี้ทุกพันธุ์นั้นนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้ออกผลตามเถาเลื้อย แต่ว่าพันธุ์เนี้ย จะออกผลตามเถาเลื้อยค่ะ ออกลูกออกดอกไปเรื่อยๆค่ะ จนหนาวเลย นะคะ แถวนี้เป็นแปลงดอกไม้หน้าร้อนของเมืองฝรั่ง แต่ว่า ป้าก็มีดอกดาวเรืองของของเรานะคะ เนี่ยสวยสวยมาก ป้าชอบมากค่ะ อันนี้เป็นดาวเรืองไข่ดาว เพิ่งจะออกดอกเพราะทากกิน ดูดีๆนะคะ ดูดีๆ เขาเป็นเหมือนดาวไหมคะ เนี่ยสวยนะคะ เป็นแฉกๆนะ เห็นไหมคะ สวยมากค่ะ กำลังเริ่มออก เดี๋ยวสักหน่อยจะเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตกัน นี่ก็เป็น ดาวเรืองพันธุ์ทั่วไปที่เราเห็นนะคะ ดูดีๆเขาจะสวยมากเลยค่ะ ป้าชอบดอกไม้ รูปแบบรูปลักษณ์รูปดอก ของแต่ละชนิดน่ะนะคะ ป้าจะชอบมากเลย นี่ก็เหมือนกัน อันนี้เขาจะเดี๋ยวเขาจะคอยาวสูงขึ้นมา ยาวกว่าดอกอื่นนะคะ แล้วก็สวยอยู่บนสูงๆนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นดอกไม้เมืองฝรั่งเหมือนกัน ดูสิคะ รูปร่างของเขาสวยไหม เนี่ยตอนยังไม่แก่ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นบานๆออกแบบนี้นะคะ เป็นอย่างนี้ แต่ว่าพอพอเริ่มแก่กลีบดอกเขาก็จะเป็นม้วนๆเข้า รูปร่างแปลกๆสวยค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ ตอนเขายังหนุ่มๆ ดอกหนุ่มของเขาเห็นไหม จะเป็นแบนๆเล็กๆเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบแบนๆเล็กๆ ตรงนี้ก็ไม่นูนมาก แต่ว่าพอเขาอายุ อายุในการบานเยอะขึ้น เขาก็จะนูนขึ้นมา เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะนูนขึ้น ดอกเขาก็จะดกขึ้นโดยอัตโนมัติเนี่ยกับกลีบเขา สวยไหมคะ มันเป็นเรื่องที่แปลกมหัศจรรย์มากกับพืชพันธุ์ ป้าชอบมากค่ะ ดูดอกเล็กๆก็ยัง นั่นนะคะ ดอกเล็กๆของเขาน่ะ ก็เป็นแบนๆ ซึ่งดูแล้วก็เป็นเหมือนธรรมดา แต่พออายุการ การบานนานขึ้นนานขึ้นเห็นไหม ดอกก็จะหนาขึ้น นูนตรงกลางนูนขึ้น แปลกสวยนะคะ สวยมากเลย เนี่ย เป็นดาวเรืองพันไข่ดาว คนที่เขาปลูกเขาเป็นคนริเริ่ม พันธุ์เขาก็ตั้งชื่อให้เหมือนนะคะ ป้าว่าไข่ดาวดาวไหม ป้าว่ามันเหมือน พระจันทร์นะเหมือนเหมือนพระอาทิตย์ด้วยป้าว่านะ เนาะ มันสวยมันสวยจริงๆค่ะ มันแปลกมากเลยดูสิเนี่ย <laughs> อันนี้สตรอเบอรี่ที่จะหวงมาก หวงไว้ให้สามีให้ลุงนะคะ ก็ พอได้กินเล่นไปนะคะ เขาจะน่ารักค่ะ น่ารักไหมคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าจะให้ลุงค่ะ เดี๋ยวจะให้ลุงค่ะ ไม่ชัด ลุงเฮ วินซัว Alles, mein Schatz. Gib ich dir alles. ลุงกินทุกอย่างค่ะ ที่เมียให้ เอิญเกิดนะ สวัสดีค่ะ พบกับป้านิกาอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ ข้างนอกเนี่ย แดดแจ่มเหมือนเมืองไทยเลยค่ะ ช่วงนี้ยุโรปอ่า แล้วก็เยอรมันเป็นฤดูร้อนอยู่นะคะ ป้าก็เลยว่าจะทำ ไอศครีมให้ลุงเฮกิน จริงๆไอศครีมที่แถบยุโรปเนี่ยจะถูกมากเลยค่ะ ไม่แพงเลยแล้วก็อร่อย แต่ยังไงป้าก็อยากทำเองนะคะ มาดูนะคะว่าป้าจะทำยังไง วัตถุดิบมีแค่สามอย่างเองค่ะ สามารถหาได้ที่เมืองไทยง่ายๆ ทำง่ายๆ ไว้ให้ครอบครัวให้เด็กๆลูกหลานเราทานนะคะ และนี่ก็คือ ส่วนผสมของไอศครีมรสมะนาวนะคะ วันนี้ป้าจะทำไอศครีมรสมะนาวค่ะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่น้ำมะนาว มากได้นะคะ อันนี้ป้าใช้มะนาวสีเหลืองแบบบ้านฝรั่ง ที่บ้านเราถ้าหายากก็ใช้มะนาวเขียวได้ค่ะ ป้าจะใช้ผิวของเขาขูดเอาทั้ง ทั้งลูกเลยนะคะ แล้วก็น้ำของเขา ป้าจะบีบเอาน้ำทั้งหมด ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะคะ แต่ป้าใส่สูตรนี้ป้าใส่ลูกหนึ่งค่ะ แล้วก็เนี่ย คือวิปปิ้งครีมค่ะ สามร้อยกรัม สามร้อยมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็นมข้นข้นหวานค่ะ นมข้นหวานบ้านเราทั่วไป สองร้อยสี่สิบมิลลิลิตรนะคะ ที่บ้านเราหาง่าย ที่เมืองนอกก็หาง่ายค่ะ ที่นี่เขาจะเรียก Condensed Milk ค่ะ อันนี้ป้าซื้อที่ร้านรัสเซียก็จะชื่อแปลกๆหน่อย แต่ก็คือนมข้นหวานค่ะ มีมีอยู่ทั่วไปค่ะ หาหาให้เจอก็เจอนะคะ มันจะอยู่แผนกนมค่ะ โอเคนะคะ มาดูกันค่ะ ส่วนผสมแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวป้าจะขูดเอาผิวมะนาวนะคะ ขูด ขูดให้ได้ลูกหนึ่งเลยนะคะ นะคะ เอา เอาผิวมันก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะเอาตอนหลังค่ะ อันนี้ป้าก็ได้ผิวมะ อ่า ผิวมะนาวมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มะนาวหนึ่งลูก ป้าก็ได้มาแล้ว แล้วก็ ป้าก็จะเอานมข้นหวานเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ คนเข้ากันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยว คนเข้ากันไว้แล้วก็ น้ำมะนาวด้วยนะคะ น้ำมะนาวป้า บีบไว้แล้วนี่ก็คือหนึ่งลูก หนึ่งลูกกว่าๆค่ะ เพราะว่า เพราะว่าป้าอยากให้เปรี้ยว เปรี้ยวมากๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวป้าจะคนเอาไว้ตรงนี้ก่อน นะคะ คน คนให้เข้ากันเตรียมเอาไว้ก่อนนะคะ นมข้นหวานกับผิวมะนาวแล้วก็น้ำมะนาวป้าคนเตรียมไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวป้าวางไว้ด้านหนึ่งก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมา ทำการ ปั่นวิปปิ้งครีมนะคะ ปั่นวิปปิ้งครีม อย่างเดียวค่ะ ป้าปั่นวิปปิ้งครีมแล้วนะคะ เดี๋ยวปั่นต่อนะคะ ป้าจะใส่เข้าไปในนมข้นหวานค่อยๆคนนะคะ เพราะว่าจะเป็นกรรมวิธีที่ทำให้ ให้เขาไม่ ไม่มีลมในเนื้อมากเกินไปนะคะ ค่อยๆคนให้เข้ากัน ยิ่งยิ่งเนื้อเขาฟู เท่าไหร่ไม่มีลมเท่าไหร่เราก็จะได้เนื้อ เราก็จะได้เนื้อของ ของไอติม ที่เนียนสวยนะคะ ค่ะ พอคนเข้าที่ ได้ที่แล้วนะคะ ได้กันดีแล้วป้าก็จะใส่ ในภาชนะที่ ปิดฝาได้ แล้วเอาเข้าตู้แข็งไว้จนเขาแข็งตัวนะคะ ห้าถึงหก ชั่วโมงเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวพอเขาแข็งตัวแล้ว เราก็เอาออกมาตั้งสักสิบนาทีให้เขา ละลายสักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าถ้าบ้านเมืองไทยเราคงไม่ต้องตั้งนานก็ได้นะคะ เอาออกจากตู้แข็งมาสัก ห้าหก นาทีเราก็ดูเอานะคะ เขาคลายตัวลงสักหน่อยเราก็ตักเสิร์ฟได้ เดี๋ยวตอนเขาเสร็จของป้า ป้าจะ เขาเซ็ตตัวแล้วป้าจะ เอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ ป้าจะ เสร็จแล้วก็จะเอาเข้าตู้แข็งค่ะ ป้าทำไอติมเมื่อวานค่ะ อันนี้เป็นวันที่สองละ ตามธรรมดาก็แค่ห้าหกชั่วโมงในตู้แข็งก็ใช้ได้แล้วค่ะ แต่ว่า ป้าทิ้งเอาไว้ให้เป็นวันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูวันนี้กันนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไง ป้าจะทำ กินกับซอสแอปเปิลค่ะ เพราะว่าเป็นไอติมรสมะนาวอะนะคะ เราไม่มีผลไม้ที่แบบมะนาวมากินกับ เป็นของแกล้ม เราก็จะ ทำเป็นแอปเปิลหรือว่าผลไม้ที่มีสี สีอ่อนๆ เหมือนสีมะนาวอย่างเงี้ยได้ค่ะ มาดูหน้าตาเขานะคะ เนี่ยค่ะ ป้าได้มาแล้วนะคะ ป้าจะเอาออกมาจากตู้แข็งตั้งเอาไว้ก่อนเสิร์ฟสักห้านาทีสิบนาทีนะคะ แต่บ้านเราอากาศร้อนไม่ต้องถึงสิบนาทีก็ได้ค่ะ สี่ห้า นาทีก็คงพอละ เพื่อที่จะให้อ่อนตัวตักเสิร์ฟได้ง่าย เดี๋ยวมาทำซอส แอปเปิลกันค่ะ อันนี้ป้าหั่นเอาไว้แล้วนะคะ ป้าหั่นไว้เกือบเกือบเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าจะบีบบีบน้ำมะนาวให้เขาไม่ดำอีกรอบหนึ่งนะคะ หั่น หั่นตามที่เราต้องการนะคะ ลักษณะป้าก็เอาลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวป้าก็จะบีบมะนาวค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นแอปเปิลใส่คาราเมล น้ำตาลคาราเมลที่ป้าทำ ที่สำหรับไว้กินกับไอติมนะคะ ตามธรรมดาแล้วแอปเปิลเนี่ยเขาจะละลายเขาจะเปื่อยยุ่ยหากโดนความร้อน เปื่อยไปเลยนะคะ เป็นโจ๊กไปเลย แต่ป้าไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้น ป้าต้องการให้เขาคงรูปความเป็นแอปเปิลมีรสชาติแอปเปิลอยู่ แต่ว่ามีกลิ่นหอม มีคาราเมล เป็นตัวเชื่อมให้เขาน่ะ ไม่แตกไม่ยุ่ยน่ะนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่ป้าชอบทำเองค่ะ เอาไว้ให้กินกับไอศครีมหรือว่าวัฟเฟิลหรือขนมเค้กอย่างอื่นได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ไอศครีมรสมะนาวของป้าที่ทำง่ายๆ เสิร์ฟกับ แอปเปิลคาราเมลนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ป้าจะไปเสิร์ฟลุงค่ะ ลุงดูทีวีอยู่ทางนั้น สำหรับคลิปนี้ป้าขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สนใจก็เอาไปทำกันนะคะง่ายๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ